การเมืองในช่วงเวลานี้หลายฝ่ายก็จับจ้องไปที่การเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพราะว่าไม่ใช่การประชันกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน แต่ได้เห็นการลงชิงชัยกันระหว่างพรรคฝ่ายค้านด้วยกัน มีความหมายอย่างไรโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ ได้เห็นการประชันกันที่ประกาศเปิดตัวทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกล
ครับ
มีความหมายอย่างไรกับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้คะ
หลังจากที่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมแน่ๆในเร็วๆนี้ด้วยนะฮะอาจจะช่วงกลางเดือนนี้นะครับกลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยชิงจังหวะประกาศก่อนว่าจะส่งผู้สมัครลงเข้าแข่งขันนะครับประกาศก่อนหน้าที่เพื่อไทยจะมีความเคลื่อนไหวด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเลยมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่มีคนตั้งคำถามเพราะว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐชนะไปเกือบ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับคุณผู้ชมประมาณ แปดพัน กว่าคะแนนได้ แต่ว่าอันดับสองเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยครับไม่ใช่อดีตพรรคอนาคตใหม่ ทีนี้เลยมีคำถามว่าจริงๆแล้วต้องรอให้เพื่อไทยเคลื่อนไหวก่อนหรือไม่พรรคก้าวไกลจึงจะควรที่จะประกาศออกมาว่าจะส่งใครลงสมัครเพียงแต่ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องของสัญญาในทาง สัญญาใจนะครับไม่ใช่กฎกติกาทางการเมืองแต่อย่างไร หลายคนมองว่านี่คือโอกาสของก้าวไกลที่จะผลักดันผู้ผู้สมัครหน้าใหม่นะครับเข้าไปแข่งขัน แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็มีข้อสังเกตได้ว่าเพราะเพื่อไทยกับอนาคตใหม่เนี่ยนะครับ ที่ไปตัดคะแนนกันเองฐานเสียงของอนาคตใหม่ในครั้งนั้นก็คือฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยอาจจะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่แบ่งคะแนนเนี่ยภาพเมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าคะแนนของเพื่อไทยอนาคตใหม่รวมกันมากกว่าพลังประชารัฐประมาณ สองหมื่น กว่าคะแนนนะครับ
ก็หมายความว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ก็จะไม่หลีกทางกันแล้วนะคะทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกล
ครับ
แล้วจะส่งผลอย่างไรคะ จะทำให้การเลือกตั้งซ่อมที่ปากน้ำนี่น่าจะดุเดือดมากนะคะ คุณอุรชัย
ครับมันกลายเป็นสมรภูมิปากน้ำนะครับเรียกกันอย่างนี้ที่ว่าเป็นสมรภูมิปากน้ำเพราะว่านี่ไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่แค่สองฝ่ายแล้วนะฮะมันเหมือนเป็นการแข่งขันกันของสามฝ่ายนะครับคือมีพรรคพลังประชารัฐในฐานะแชมป์เก่าซึ่งคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกนะครับแชมป์เก่าเนี่ยแหละฮะที่โดนใบเหลืองไปแล้วก็กลับลงมาสมัครอีกครั้งหนึ่งก็มั่นใจมากนะครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก็พูดคุยกับสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ว่าก็เคยชนะมาเป็นหมื่นคะแนนนะครับก็คงจะมั่นใจว่าจะชนะอีกที่พูดอย่างนั้นไม่แปลกครับคุณกรุงศรีวิไลเนี่ยเป็นคนพื้นที่นะครับเป็นคนโดยกำเนิดอยู่ที่ปากน้ำแล้วก็ทำงานการเมืองมาตลอดไม่ใช่ว่าจะอาศัยแค่ชื่อชั้นความเป็นนักแสดงเก่าหรือว่าไม่ได้อาศัยชื่อของความเป็นพรรคพลังประชารัฐเพียงอย่างเดียวแต่โดยชื่อของกรุงศรีวิไลสุทินเผือกมีฐานเสียงในตัวเองอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าตัดภาพกลับมาที่เพื่อไทยคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์คุณสลินทิพย์เป็นอดีตสสสามสมัยนะครับของปากน้ำอาจจะเคยพลาดท่าไปบ้างอย่างล่าสุดครั้งที่แล้วก็พลาดให้กับคุณกรุงศรีวิไลเพียงแต่ไม่มีใครกล้าการันตีว่า ถ้าครั้งที่แล้วไม่มีอนาคตใหม่อะไรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มีอนาคตใหม่คะแนนจะหายไปอยู่ตรงไหนจะไปอยู่กับเพื่อไทยไหมหรือว่าจะไปที่พลังประชารัฐนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่บอกว่าเป็นสมรภูมิเพราะว่าทุกคนลงหมด
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญคือคุณพิธาเองก็ผลักดันในนามพรรคใหม่พรรคก้าวไกลนะครับนี่คือการเลือกตั้งครั้งแรกของพรรคก้าวไกลหลังจากก่อตั้งพรรคนะครับ
ก็เท่ากับจะเป็นการทดสอบด้วยนะคะฐานเสียงของพรรคก้าวไกลที่เขตนี้แต่ถ้าหันไปดูพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะไม่ยอมง่ายๆนะคะคุณอุรชัยเพราะว่าเขตนี้ก็มีความหมายสำหรับเพื่อไทยอย่างมาก
ครับ ครับ เดิมทีเนี่ยทางพรรคเดิมทีทางจังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับคือฉาบด้วยสีแดงเลยฮะเพื่อไทยอาจจะแบบโอ้โหเหมานะครับอาจจะมีพรรคภูมิใจไทยสอดแทรกเข้าไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่อีกแล้วนะครับนี่คือหนึ่งในปราการสำคัญของพรรคเพื่อไทยปราการทางการเมืองนะครับที่ถูกพลังประชารัฐตีแตกแบบทั้งจังหวัด ทุกเขตเลือกตั้งกลายเป็นพลังประชารัฐมีเพียงพรรคอนาคตใหม่ซึ่งปัจจุบันคือก้าวไกล
ค่ะ
สอดแทรกไปได้เพียงเขตเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยอยากจะตีคืนแน่นอนโดยใช้คุณสลินทิพย์นี่แหละครับซึ่งเป็นอดีตสสสามสมัยแล้วก็ตระกูลของคุณสลินทิพย์ก็เป็นตระกูลทางการเมืองในปากน้ำนะครับคุณพ่อก็เป็นอดีตนักการเมืองนะครับเล่นการเมืองกันมาตลอดด้วยฐานเสียงเนี่ยมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะจัดการปัญหายังไงตรงที่พรรคก้าวไกลเขาก็จะส่งของเขาลงเหมือนกันนะครับ
โอ้ก็น่าจะขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่ทีเดียวนะคะทุกๆพรรคเลยรวมถึงพรรคพลังประชารัฐด้วยใช่ไหมคะคุณอุรชัย
ครับ ครับคือจริงๆต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คงไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าช่วงของการเลือกตั้งซ่อมเราบอกว่ามีห้าเขตในตอนแรกนะฮะทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาก็ประกาศว่าเขาจะเอาคืนให้หมดทั้งห้าเขตนะครับเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์ในสภาตอนนั้นยังเสียงปริ่มน้ำอยู่ครับแต่พอข้ามมาปีนี้เมื่อช่วงวันที่หนึ่งมกราคมเราก็คุยกันแล้วว่ามันไม่มีแล้วล่ะเสียงปริ่มน้ำนะครับที่สำคัญคือแพ้การเลือกตั้งซ่อมไปหลายเขตเขตที่ไม่น่าจะแพ้ก็แพ้เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์เสียงปริ่มน้ำในสภานี่ก็คือฝ่ายค้านเขาเลิกพูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่ปากน้ำก็เลิกพูดเรื่องเสียงปริ่มน้ำได้แล้วนะฮะคือมันไม่ได้มีผลอะไรพลังประชารัฐเองก็คงจะเอาพื้นที่ไว้ยึดพื้นที่ไว้
ค่ะ
ขับเคลื่อนงานการเมืองในพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อที่จะอาจจะมองไปถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือสมัยหน้าด้วยก็ได้นะครับแต่คงไม่ใช่เรื่องของเสียงปริ่มน้ำสถานการณ์ไม่กดดันขนาดนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะแต่ก็คงจะต้องเป็นความพยายามของนักการเมืองที่ต้องช่วงชิงฐานเสียงของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะรอการเลือกตั้งในอนาคตอย่างที่คุณอุรชัยว่า
ครับฐานเสียง ครับฐานเสียงนี้น่าจะมีค่ากว่าทองคำนะครับสำหรับนักการเมืองให้กันไม่ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะสำหรับคืนนี้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ